นายมานิตนี่มีอาชีพเพาะเห็ดขาย ก็พอจะมีรายได้พออยู่พอกินไม่เดือดร้อนอะไร นายมานิตเป็นคนเจ้าชู้ยังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนแต่ก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเมียชาวบ้าน แต่กับพวกสาวๆนี่นายมานิตได้สมใจก็มักจะตีจาก ผู้หญิงบางคนก็ชอกช้ำใจแต่ก็ไม่กล้าโวยวาย เพราะว่าแอบลักลอบได้เสียกัน เธอเหล่านั้นก็กลัวอับอายก็เก็บเป็นความลับเรื่อยมา แต่ก็แปลกที่หญิงสาวเหล่านั้นไม่มีใครท้อง ต่อมาในมนิตเนี่ยได้ไปสักยันต์เก้ายอดกับอาจารย์ท่านหนึ่ง เมื่อสักเรียบร้อยก็ลองเอาขวานจามไปตามร่างกายโดยเฉพาะที่หลัง อาจารย์เป็นคนฟันก็ไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย นายมนิตดีใจมากที่ตัวหนังเหนียว อาจารย์บอกให้เช่าพระปิดตาไปอีกหนึ่งองค์ นายมนิตก็เช่ามาแขวนคอใส่ ใส่ใส่ทองหนักสามบาท ชีวิตของนายมนิตก็ดูมีความสุขตกเย็นก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนทุกเย็น แต่ก็กินพอตึงๆไม่ได้เมาอะไรมากมายนัก แต่ก็ไม่เคยคุยว่าตัวเองหนังเหนียว วันหนึ่งประนอมสาวสวยที่นายอนิตได้แล้วตีจากเนี่ยเดินมาซื้อของที่ร้านค้าที่นายมนิตนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน นายมนิตหันมามองประนอมพอดี ประนอมก็จ้องมานิตอยู่ ด้วยความเครียดแค้นที่ประนอมมีอยู่ประนอมก็ถามมานิตว่ามองอะไรหน้ากูเหมือนแม่มึงเหรอ หลายคนตกใจที่ได้ยินแบบนั้น แต่นายมานิตก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ตอบโต้เพื่อนๆก็บอกว่าประนอมทำไมพูดแบบนั้นน่ะ โกรธกันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก่อนก็เห็นสนิทสนมกันดี นายมานิตก็ไม่ตอบอะไรหันมากระดกเหล้าเข้าปาก ก่อนจะเดินกลับบ้านประนอมก็เดินมาใกล้ๆแล้วก็พูดขึ้นว่าคนอย่างมึงอ่ะไม่ตายดีแน่นะไอ้หน้าตัวเมีย เสร็จแล้วก็เดินจากไป คำนี้มันก็ทำให้นายมานิตโกรธแต่ก็เก็บอาการเอาไว้ หลายคนก็ถามนายมานิตว่าเกิดอะไรขึ้นนายมานิตก็บอกว่าทะเลาะผิดใจกันนิดหน่อย เพื่อนๆก็ว่าประนอมมันน่ารักจะตายไปไปทะเลาะกับมันทำไม เป็นข้านะจะเอามาเป็นแฟนให้ได้ นายมานิตก็ว่าก็งั้นๆนะผู้หญิงก็เหมือนเหมือนกันหมดอะไม่เห็นมีใครวิเศษเลิศเลอไปกว่าใคร ข้าถึงยังไม่อยากจะมีเมีย ต่างก็งงที่นายมานิตพูดแบบนั้น ต่อมานายมานิตขับรถกระบะเอาเห็ดไปส่งให้พ่อค้าคนกลาง ก็ผ่านบ้านป้าเวียนตอนขากลับนายมานิตก็เห็นเด็กสาวคนหนึ่งนุ่งกางเกงขาสั้น ขาวมากดูท่าทางจะไม่ใช่สาวในหมู่บ้าน เพราะสาวในหมู่บ้านมักจะนุ่งผ้าสิ้นซะส่วนใหญ่ เด็กสาววัยรุ่นคนนั้นกำลังเดินออกมาที่ถนนคงจะออกมารอรถกะมัง นายมานิตก็ชะลอรถเปิดกระจกถามน้องน้องจะไปไหนอ่ะ เด็กสาวก็หันมาหน้าตาจิ้มลิ้มก็ตอบว่าหนูจะไปซื้อของกินที่ตลาดนี้ไม่มีขนมขบเคี้ยวกินเลยแหมมันกันดารจัง นายมานิตก็ว่าพี่เป็นคนในหมู่บ้านนะพี่ไปส่งให้ไหมล่ะ รอรถประจำทางนานๆจะผ่านมาสักคันหนึ่งอ่าเขามีเวลาวิ่ง เด็กสาวก็ไม่มีทีท่าหวาดกลัวอะไรอ่ารีบขึ้นรถทันที นายมานิตก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจก็เอ่ยถามว่าเป็นหลานหรือว่าเป็นลูกป้าเวียงล่ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน หนูเป็นหลานค่ะเป็นลูกน้องสาวป้า ช่วงนี้ปิดเทอมแม่กับพ่อให้หนูมาพักอยู่กับป้าระยะหนึ่ง เอองั้นเดี๋ยวแล้วน้องชื่ออะไรหนูชื่อแอมค่ะ เออพี่ชื่อมานิตนะ แล้วทำไมพ่อแม่ถึงให้มาอยู่กับป้าล่ะ แอมก็บอกว่า แม่กลัวหนูหนีเที่ยวเพื่อนหนูเยอะ พ่อกับแม่มีหนูเป็นลูกสาวคนเดียวพ่อแม่ขายเสื้อผ้าหนูไม่อยากตื่นแต่เช้าไปนั่งง่วงที่ร้านเสื้อผ้าหนูก็เลยอยู่บ้านคนเดียว แม่เป็นห่วงก็เลยส่งมาอยู่กับป้า แต่ที่จริงแอมเนี่ยเป็นเด็กใจแตกไม่สนใจเรียนขึ้นม สี่ก็ท้องไม่มีพ่อต้องไปทำแท้ง พ่อแม่หวังจะเอามาชุบตัวที่บ้านนอกสักระยะค่อยกลับไปเรียนใหม่ให้ห่างจากเพื่อนๆที่กรุงเทพสักพัก ตัวป้าเวียนก็อยู่กันตายายแก่ๆไม่ได้แต่งงาน แต่ก็มีเงินก้อนเพราะว่าขายที่นา ป้าเวียนก็เต็มใจเอาหลานมาอยู่ วันนี้แอมก็ขอไปซื้อของกินในเมืองแกก็อนุญาตพร้อมกับให้เงินมาห้าร้อย นายมานิตก็พยายามป้อนคำหวานซื้อขนมนมเนยให้แอมทุกอย่าง แอมก็บอกว่าพาไปร้านเสื้อผ้าหน่อยสิจะไปซื้อกางเกงขาสั้นสักสองตัว นายมานิตก็รีบพาไปอ่าซื้อแล้วก็ออกเงินให้ด้วย แอมนั้นรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของผู้ชายดีก็ทำตัวเป็นเด็กไร้เดียงสาเกาะแขนนายมานิตแล้วก็ออดอ้อน ถ้าของหมดต่อไปหนูก็คงต้องมาซื้อของเองคงไม่เจอพี่อีกอะ พี่ใจดีกับหนูมากเลยหนูชักจะชอบพี่แล้วล่ะ หนูไม่มีพี่ชายพี่สาว อ่าหนูขอให้พี่คิดว่าหนูเป็นน้องสาวสักคนได้ไหมโอ้ยได้ได้ได้จะเป็นมากกว่าพี่ชายก็ได้นะพี่เต็มใจอ่าจะมาตลาดวันไหนล่ะพี่จะไปคอยถัดบ้านป้าไปหน่อยไม่ต้องรอของหมดหรอกตอนนี้เราไปหาข้าวกินกันก่อนไป นายมานิตก็ใจพองโต คิดว่ายังไงก็ต้องได้สาววัยขบเพาะที่ดูไร้เดียงสาน่ารักคนนี้เอามาเชยชมให้สมอยากให้จงได้ เงินที่ส่งเห็ดวันนี้เกือบจะหมดไปกับการซื้อของให้แอม แต่นายมานิตก็เต็มใจหมดบอกกับพ่อแม่ระยะนี้จะต้องซ่อมรถต้องเก็บเงินรถมันชักจะรวนแล้ว อ่าก็เลยยังไม่ได้แบ่งเงินให้พ่อแม่นะพ่อก็บอกไม่เป็นไรหรอกเงินยังมีเหลือไม่ต้องห่วงพ่อแม่หรอก นับวันความสัมพันธ์น้องแอมกับนายมานิตก็ดำเนินไปอย่างเงียบๆจนวันหนึ่งนายมานิตก็พาแอมเข้าโรงแรม แอมทำท่าทางเป็นหวาดกลัวเหมือนกับไม่เคยต้องมือชายพยายามขัดขืน พี่พี่พาหนูเข้ามาที่นี่ทำไมอ่ะหนูคิดว่าพี่พาหนูมาเที่ยวบ้านพี่หนูไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมน่ะนี่พาหนูออกไปเถอะ นายมานิตก็งงปากทางเข้าก็เขียนบอกอยู่ทนโทษแล้วว่าเป็นโรงแรมในแอมไม่เห็นหรือยังไง นายมานิตก็พยายามกอดจูบหวานล้อมให้แอมยินยอมแต่โดยดี แอมก็บอกว่าถ้าจะให้หนูยอมพี่แล้วพี่ต้องมีอะไรให้หนูแลกกับความสาวความบริสุทธิ์ของหนูพี่จะมาทำแบบนี้โดยไม่มีอะไรให้หนูเลย นอกจากของกินแล้วก็เสื้อผ้าแค่นี้ไม่ได้หรอก นายมานิตได้กำลังหน้ามืดก็ถามว่าจะเอาอะไร แอมก็บอกว่าก็สร้อยในคอพี่ไงพี่ต้องให้หนูนะไม่งั้นหนูไม่ยอมออกไปได้หนูจะไปแจ้งความว่าพี่หลอกลวงหนูเข้าโรงแรม นายมานิตก็กลืนน้ำลายลงคอ ผู้หญิงที่ตัวจีบแล้วก็เคยได้เนี่ยไม่เคยมีใครเรียกร้องทุกคนเต็มใจ แต่ว่านายมานิต คนหล่อป้อนคำหวานหญิงพวกนั้นก็ใจแทบละลาย แต่กับแอมที่เนื้อตัวขาวเนียนหอมกรุ่นด้วยกลิ่นน้ำหอมนี่มันทำให้นายมานิตหักห้ามใจไม่ได้ ก็เลยยอมถอดสร้อยพร้อมกับพระปิดตาเลี่ยมให้ แอมรีบรับไปเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายแล้วทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปนายมานิตที่ผ่านสาวบริสุทธิ์มาหลายคน ก็รู้สึกว่าเหมือนแอมจะผิดไปกว่าสาวทั้งหลายที่ตัวเองผ่านมาเหมือนกับสาวไม่บริสุทธิ์ แต่ด้วยลีลารักที่เร่าร้อนก็ทำให้นายมานิตอดที่จะติดใจไม่ได้ สองเดือนต่อมานายมานิตก็เริ่มเบื่อแอมเพราะว่าหมายตาผู้หญิงคนใหม่ไว้แล้วท่าทางจะง่ายซะด้วย วันนี้เป็นวันที่แอมนัดนายมานิตให้มารับแต่นายมานิตก็ไม่มา สมัยนั้นเบอร์ติดต่อก็ไม่มีตามบ้านนอกนั้นแอมก็เลยบอกป้าเวียนว่าถูกนายมานิตพาไปปู้ยี่ปูยำ แล้วไม่รับผิดชอบได้แต่สร้อยทองมาเท่านั้น ป้าเวียนก็โกรธจัดก็พาแอมมาที่บ้านของนายมานิตเย็นนั้น นายมานิตก็อยู่อ่าตกใจที่ป้าเวียนกับแอมมาถึงบ้าน ป้าเวียนก็บอกพ่อแม่ของนายมานิตว่าได้หลานของตัวแล้วไม่รับผิดชอบแล้วพ่อแม่จะว่ายังไง พ่อแม่แอมเขาอุตส่าห์บอกฝากฝังให้ดูแลหลานแต่กลับเกิดเรื่องแบบเนี้ยมันเสียหาย พ่อแม่ของนายมานิตก็บอกลูกชายว่าได้เขาแล้วทำไมไม่รับผิดชอบมาทำแบบนี้ไม่ดีมันบาปนะ นายมานิตก็บอกว่าแอมนะไม่บริสุทธิ์จะให้ยอมรับได้ยังไงแค่ให้สร้อยไปสามบาทกับพระเลี่ยมทองไปนี่ก็มากเกินไปซะด้วยซ้ำป้าเวียนก็บอกว่าเมื่อไม่ยอมรับเราก็กลับบ้านคนแบบนี้อย่าเอามาทำพันเลย ตำรวจก็ไม่ต้องแจ้งให้อายใครละเสร็จแล้วสองป้าหลานก็กลับไป นายมนิตก็เข้านอนอย่างสบายใจตื่นเก็บเห็ดแต่เช้ามืดเหมือนกับทุกวัน แต่เมื่อเดินจะเข้ามาที่โรงเพาะเห็ดก็ปรากฏว่ามีผู้ชายสามสี่คนเดินเข้ามาประชิดตัว แอมก็มาด้วย แอมบอกฆ่ามัน ผู้ชายคนหนึ่งก็เอามีดจ้วงแทงอีกสามคนจับตัวนายมนิตไว้ แต่ปรากฏว่าคมมีดไม่ระคายผิวนายมนิตแม้แต่น้อย นายมนิตก็บอกว่ามึงกลับไปเถอะไม่ว่าจะมีดหรือลูกปืนก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ปล่อยกู ทุกอย่างอยู่ในสายตาของผู้เป็นพ่อที่เดินตามหลังมา เมื่อเห็นว่าลูกชายหนังเหนียว พ่อก็รีบเข้ามาบอกว่าให้ปล่อยลูกชายแล้วจะไม่เอาความ หนึ่งในนั้นก็แทงพ่ออ่าแทงพ่อจนพ่อนิ่งไป นายมานิตเนี่ยร้องลั่นต่อสู้สุดฤทธิ์แต่ว่าแอมบอกให้ทุกคนจับนายมานิตคว่ำหน้าลง เสร็จแล้วแอมก็ใช้เท้าก้าวข้ามหัวข้ามหลังนั่งทับไปบนรอยสักแล้วก็ลุกขึ้นใช้เท้าขยี้ไปบนแผ่นหลังนายมานิต แล้วก็พูดว่า มึงเหนียวนักเหรอเจอส้นตีนกูดูสิของดียังจะอยู่ไหม แทงมันเลย ผู้ชายคนที่แทงพ่อก็จ้วงแทงนายมานิตลงไปตามแผ่นหลัง คราวนี้แทงเข้าจังๆเลยนายมานิตร้องอย่างเจ็บปวดจนกระทั่งนิ่งไป ทุกคนก็จากไปพ่อที่ยังไม่ตายแกล้งตายคลานตะเกียกตะกายมาเรียกเมียที่บ้าน เมื่อรู้เรื่องแม่ของนายมนิตก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านรีบพาพ่อไปโรงพยาบาล แล้วก็รีบไปดูนายมนิตที่ยังไม่ตายหายใจระรินระรินมาสิ้นใจที่โรงพยาบาล พ่อพ้นขีดอันตรายพอจะให้ปากคำกับตำรวจได้ว่ามีคนร้ายมาห้าคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งทุกคนใส่หมวกไหมพรมปิดหน้าปิดตาก็เลยมองไม่เห็นหน้าแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร พ่อเล่าว่านายมนิตหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า แต่เมื่อคนที่เป็นผู้หญิงเดินข้ามหัวข้ามหลัง ใช้เท้าเหยียบแล้วก็กลับแทงเข้า ตำรวจบอกว่าพ่อน่ะสงสัยใคร พ่อก็บอกสงสัยหลานสาวป้าเวียนที่มีอะไรกับนายมนิตแล้วนายมนิตไม่ยอมรับ ตำรวจก็ไปนำตัวป้าเวียนกับแอมไปสอบสวนแอมนั้นยังดูเด็กใสซื่อร้องไห้ตัวสั่น ป้าเวียนก็บอกว่าตัวไม่รู้เรื่องว่าหลานไปมีอะไรกับนายมนิต ถึงแม่นายมนิตจะบอกว่าป้าเวียนพาหลานไปหาที่บ้านแล้วก็ลูกชายก็ให้สร้อยไว้ แอมก็บอกว่าพี่มนิตน่ะเขาเอาสร้อยมั่นหนูไว้ก่อนบอกว่าอีกไม่นานจะไปสู่ขอ แล้วก็ แอมจะไปฆ่าพี่มนิตได้ยังไงเรารักกันมาก ถึงแม่จะพูดยังไงแต่เมื่อสอบสวนตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะจับป้าเวียนกับแอมได้ นายมนิตเนี่ยอาจจะมีศัตรูที่อื่นด้วยก็ได้ ป้าเวียนกับหลานก็ปฏิเสธทุกอย่างตำรวจก็ต้องขอสอบสวนทวนความแล้วก็ตามจับตัวผู้ร้ายให้ได้ แต่ก็หลายปีแล้วก็ยังจับใครไม่ได้ประกอบกับเพื่อนๆบอกว่านายมนิตที่ใช้ความหล่อไปทำร้ายสาวอื่นไว้ อ่า สาวอื่นเขาอาจจะมาเล่นงานเอาก็ได้บรรดาผู้หญิงที่นายมนิตทำให้เสียใจ ต่างสะใจที่นายมนิตต้องมาพบจุดจบแบบนี้ จะสักอะไรมาจะหนังเหนียวแค่ไหนถ้าจิตใจชั่วช้านี่ของขลังไม่คุ้มครองคนคนนั้น เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าสาวบ้านนอกบ้านนาไม่มีพิษมีภัยอับอายไม่กล้าพูดความจริง แต่พอเจอวัยรุ่นใจแตกจากเมืองกรุงเข้ามาในมนิตที่ว่าแน่หลอกฟันสาวมาหลายคนพอมาเจอนางสาวแอมก็ถึงกับตายเป็นผีเฝ้าโรงเพาะเห็ดอย่างน่าอนาถไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ลุงจักรเนี่ยแกอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับคุณศักดาที่เล่าเรื่องนี้ครับ คือคุณศักดากับลูกชายของแกเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆทุกวันนี้ลุงจักรนี่แกอยู่ในสภาพลำบากแกกลายเป็นคนพิการต้องนั่งรถเข็นเดินไม่ได้ ต้องอาศัยไม้เท้าหรือว่าที่ช่วยเดินอลูมิเนียมที่มีสี่ขาเหมือนสุ่ม เวลาก้าวเดินก็ต้องใช้สองมือยกเจ้าตัวนั้นไปด้วย มีอยู่วันหนึ่งคุณศักดา ไปหาไอ้เสก แล้วก็ได้คุยกับแก ในระหว่างที่รอเพื่อนแต่งตัวอยู่ตรงม้านั่งม้ายาวๆที่หน้าบ้านนะแกนั่งเหงาอยู่คนเดียว เพราะว่าเมียของแกไปทำงานพี่ๆของไอ้เสกก็ไปทำงานกันหมดแล้วแกก็ชวนคุณศักดาคุยแล้วก็ถามคุณศักดาว่ารู้ไหมว่าทำไมแกถึงได้เป็นอย่างนี้อ้าว คุณศักดาจะไปรู้เรื่องนี้ได้ยังไง รู้แต่ว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับแกเมื่อหกปีที่แล้ว จนทำให้แกต้องมานั่งรถเข็นอย่างที่เห็นอยู่ พอคุณศักดาตอบแกไปแกก็พยักหน้าเงึกๆแล้วก็ถามว่าแล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุ แกก็ถามในสิ่งที่คุณศักดาไม่รู้อีกแหละ ตัวแกน่ะรู้ดีที่สุดเพราะแกเป็นคนเจอกับตัวเอง ก็วันนั้นแกขับรถเก๋งเก่าๆของแกกลับมาจากทำงานตอนใกล้ค่ำ ก่อนนั้นนะแกทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์ใกล้สี่แยกหน้าอำเภอ เสร็จแล้วพอแกขับรถมาถึงตรงโค้งใกล้ๆวัด รถก็เสียหลักพุ่งลงข้างถนน แล้วตัวแกก็กระเด็นหลุดออกมาจากรถแล้วก็โดนรถของแกเองพลิกมาทับแกที่ท่อนล่างจนแข้งขาป่นปี้ แกก็เลยกลายเป็นคนเดินไม่ได้ แกเล่าว่ามันเป็นเรื่องของบาปกรรมที่แกได้ทำเอาไว้ แกบอกว่ามันมากมายก่ายกองและตอนเหตุที่มันเกิดนั่นก็เพราะเจ้ากรรมนายเวรตามมาทวงเหมือนกับทวงหนี้ มันก็เลยถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องชดใช้มันเสียทีที่เรียกกันว่ากรรมสนอง ลุงจักรหรือว่าลุงประจักษ์คนนี้ครับแกเป็นคนที่เรียกว่าใจคอออกจะโหดโหดอยู่สักหน่อย แล้วรูปร่างหน้าตาแกก็บ่งบอกไปในทำนองนั้นซะอีกด้วยตัวใหญ่หนวดเคราดกรกครึ้มมองดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ ขนาดว่าแกเข้าตลาดไปซื้อของตำรวจร้านทองจ้องแก โดยไม่วางตาเลยตอนแกเดินผ่านหน้าร้านทองไปมาสองรอบ อีกทั้งตอนที่แกจะเดินก็ไปซื้อเสื้อในร้านเยเจ๊เจ้าของร้านก็รีบออกมาขวางทางบอกว่าไอ้ที่แกจะซื้อน่ะไม่มีอะ ทั้งที่ลุงจักรยังไม่ได้ถามหาสินค้าอะไรเลยก็เข้าใจกันว่ายายเจ๊ คงจะนึกว่าแกเป็นมหาโจรที่จะเข้ามาปล้นจี้ร้านแก ได้ยินเขาเล่ากันว่าตอนที่แกหนุ่มๆนี่แกร้ายน่าดูเหมือนกันความประพฤติเรียกได้ว่าพอมีคนเอ่ยชื่อแกขึ้นมาคนได้ยินก็จะพากันส่ายหน้าไปตามๆกัน ชอบหาเรื่องหาราวชกต่อยคนอื่น ชอบกลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าแม้แต่ที่ไม่ใช่คนน่ะอย่างหมาวัดหมาจรจัดหมาข้างถนนหรือว่าหมาที่เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงไว้ก็ตามถ้าแกเดินผ่านแล้วมันเห่านี่แกจะไม่ยอมให้อภัยมันเป็นอันขาด แกจะไปลากไม้มาไล่ทุบเอาจริงๆจังๆไล่ทุบจนกว่าจะสาแก่ใจเออหมาเห่าก็ไม่ได้ ส่วนตัวแกเองถ้าหมามันไม่ได้ทำอะไรให้ก็ชอบไปยั่วไปยุมันเอาก้อนอิฐขว้างให้มันเห่า หรือไม่ก็กลั่นแกล้งเอาก้อนอิฐไปโยนใส่ให้มันสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจมันก็เห่าพอเห่าแล้วแกก็จะขว้างปามันอย่างสนุกมือ แกว่านั่นเป็นไปตามประสาวัยรุ่น แต่ที่คุณศักดาเห็นนะตอนแกอายุมากแล้วแกก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ ไอ้เสกเพื่อนของคุณศักดามันเล่าว่าพ่อมันเนี่ยทุบไอ้ขาวหมาบ้านปาทิพย์เกือบตายเพราะว่าไอ้ขาวไล่กัดแก แกก็เลยหาได้ไม้ท่อนหนึ่งลุยเข้าไปตีมันถึงในบ้านนั้นเลยทีเดียว คนที่บ้านปาทิพย์รวมทั้งตัวปาทิพย์เองก็ร้องขอชีวิตมันแต่ลุงจักรไม่ฟัง ทุบตีมันเสียจนมันลุกไม่ไหวป้าทิพย์ต้องมายกมือไหว้แทบจะก้มลงกราบลุงจักรถึงได้หยุดโยนไม้ทิ้งแล้วก็ออกมา เรื่องนี้คุณศักดาก็ได้ข่าวแต่ว่าไม่รู้รายละเอียดมากเท่าที่ฟังจากปากของไอ้เสก แต่มันก็น่าแปลกอยู่ตรงนี้หน่อยแม้ว่าแกจะโหดกับคนอื่นหรือสัตว์ต่างๆแต่กับลูกๆของแกแกไม่ได้ทำอย่างนั้นอีกทั้งแกยังเป็นคนกลัวเมียอีกต่างหาก คุณศักดาเคยถามไอ้เสกว่าระหว่างพ่อกับแม่นี่มันกลัวใคร มันก็ยอมรับว่ากลัวแม่เพราะว่าแม่คำไหนคำนั้นไม่ก็คือไม่จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้น ส่วนกับพ่อนี่ยังพอคุยกันได้ ทีแรกคุณศักดาก็ยังเข้าใจผิดว่าลุงจักรแกจะไม่ยอมให้ใครเหนือกว่าอ้าวที่แท้แกยอมให้เมีย แล้วก็เป็นคนรักลูกอย่างมากมาย มีอยู่หลายครั้งหลายหนที่คนมักจะเห็นแกซื้อลูกไก่มาเลี้ยงแกเลี้ยงแล้วก็ขายไป ช่วงที่เขามาซื้อเอาไปเชือดในเทศกาลตรุษจีนหรือว่าศาสตร์จีนเนี่ยมันจะได้ราคาดี แต่ระหว่างที่แกเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านแกก็จัดการกับพวกมันขั้นเด็ดขาดแต่แกก็ไม่ให้มันถึงตาย มีบางตัวที่ไอ้เสกบอกว่าพ่อมันเล่นเสียตายเลยมันก็เลยได้กินแกงไก่ แต่แม่มักจะบ่นว่าไปทำมันทำไมไก่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะไปรู้จักกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับอะไรที่แกตั้งขึ้นมาได้ล่ะถ้ามันรู้มันเข้าใจมันก็คงไปเป็นคนแล้ว ความผิดของไก่เท่าที่ไอ้เสกเล่าก็คือมันหนีออก ออกไปหากินนอกรั้วบ้าน ไปทำความเดือดร้อนในบ้านคนอื่นลุงจักรก็จะสั่งสอนมัน ถ้าแกจับมันได้แกก็จับมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนมันมึนไปหมดพอปล่อยก็งง วิ่งชนโน่นชนนี่เปะปะไปหมด แต่บางทีจับหักคอซะเลยก็มีไก่ก็ตาย ตัวแกเองที่ขาดทุนไม่ได้เงินจากไก่ตัวนั้นแต่ว่าได้เนื้อไก่มาต้มยำทำแกงแทน วันหนึ่งลุงจักรไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เกิดไปชนกับรถปิกอัพตัวแกเองสลบไปพอฟื้นแกก็เล่าเรื่องแปลกๆให้ลูกเมียฟัง แกบอกว่าแกฝันไปในระหว่างที่แกไม่รู้ตัวแกได้ไปในที่แห่งหนึ่ง คงจะเป็นขุมนรกก็ไปเห็นคนถูกทรมานคล้ายๆกับที่แกเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าในขุมนรกน่ะจะมีคนโดนลงโทษต่างๆนานา ตามที่ได้ทำบาปเอาไว้ตอนมีชีวิตอยู่ และแกก็ยังเห็นยมบาลด้วยว่านั่งอยู่บนแท่นใหญ่ท่านกำลังตรวจดูรายชื่อคนที่จะต้องตายมีชื่อคนแถวบ้านหลายคนแต่แกดูไม่ทันว่าจะตายกันในวันเดือนปีไหน แกพยายามดูว่ามีชื่อแกอยู่หรือเปล่าก็ไม่เห็น พอได้ยินท่านพญายมสั่งให้แกไปได้แกรีบลนลานเผ่นขึ้นมาจากตรงนั้น ทีนี้พอข่าวนี้แพร่ออกไปก็มีเพื่อนบ้านพากันมาที่บ้านลุงจักร แต่ละคนที่มาก็มีคำถามเดียวกันคือมาถามลุงจักรว่ามีชื่อของใครอยู่บ้างที่จำได้มีชื่อตัวหรือเปล่า ถ้ามีก็ขอให้รีบบอกเลยถ้านึกไม่ออกก็ช่วยพยายามนึกหน่อยอยากจะรู้จริงๆลุงก็บอกว่าจำไม่ค่อยได้แต่ที่จำได้แน่ๆแม่นๆติดตามมีอยู่สามคน คือลุงโสกับน้าบุญชูอีกคนก็คือพี่สอนลูกชายคนโตของน้ำมนต์ คนที่ถูกระบุชื่อต่างก็ทุกอกทุกใจไปตามๆกัน ญาติพี่น้องก็ปลอบใจกันใหญ่ว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกลุงจักรแกอาจจะแค่ฝันไปเท่านั้นไม่น่าจะมีอะไร แต่บางคนก็ไม่ประมาทอย่างลุงโสนั้นก็แบ่งมรดกให้ลูกๆเลยให้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนน้าบุญชูก็เตรียมสั่งเสียลูกผัวญาติพี่น้องมีแต่พี่สอนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านไปทำงานอยู่ทางเหนือทางบ้านส่งข่าวไปเตือนเขาก็ตอบมาว่าเขาเองก็ฝันไม่ค่อยดีอยู่เหมือนกัน อ่าช่วงนั้นน่ะเขาจะระวังตัวไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นเดือนเดียวก็มีข่าวเศร้าสำหรับครอบครัวน้ำมนต์ ว่าพี่โสพลัดตกจากระเบียงตึกที่พักลงมากระแทกพื้นตายคาที่ ทีนี้ก็เลยหนาวสถานกันไปหมดอ้าวมันเกิดเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ลุงโสกับน้าบุญชูก็ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรกันใหญ่เคร่งเครียดหน้าดำคล้ำไม่มีราศีราสันไปตามๆกัน จนกระทั่งวันหนึ่งลุงโสล้มป่วยเข้าโรงพยาบาล นอนอยู่ราวๆอาทิตย์หนึ่งแกก็หมดลมหายใจเอาละสิทีนี้เหลือน้าบุญชูคนเดียวที่ลุงจักรจำชื่อได้ หลังจากทำบุญร้อยวันลุงโสไปแล้วไม่นานน้าบุญชูก็โดนงูเห่ากัดตาย ไม่รู้ว่าโดนงูกัดแต่ที่แรกก็นึกว่าเป็นพวกตะขาบก็ไม่ได้ไปหาหมอ มันค่ำแล้วก็กินยาแก้ปวดแล้วก็เข้านอนเลยแล้วพอเช้าก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีก หลังจากขับมอเตอร์ไซค์ชนกับรถปิกอัพแล้วก็สังเกตเห็นกันว่าอารมณ์ร้อนๆของลุงจักรเนี่ยจะสงบลงไปเยอะ ขนาดไอ้เสกลูกของแกยังออกปากว่าพ่อเป็นอะไรไม่รู้ออกจากเงียบๆไป แม่ก็เดาว่าคงจะไปเจอท่านพญายมมาก็เลยทำให้กลัวๆแต่แกก็สงบอยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ก็ไปมีเรื่องกับคนขับรถส่งของที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้าง แกไปสั่งของให้เขามาส่งที่บ้านก็มีทรายหินปูนเหล็กเส้น แกจะให้ช่างเทปูนหน้าบ้าน คนขับรถเอาของมาส่งแล้วคิดบวกค่าส่งเข้าไปในค่าของด้วย แกไม่ให้เถียงกันหน้าดำหน้าแดง ลุงจักรจะเอาไม้ฟาดหัวโชเฟอร์คนนั้นเขาก็รีบเผ่นขึ้นรถขับหนีไป ลุงจักรสงสัยมากว่าเถ้าแก่ร้านนั้นจะรู้หรือเปล่าที่คนขับมาขอบวกค่าส่ง แกก็โทรไปลงเลงถามที่ร้านเถ้าแก่บอกไม่ได้คิดส่งฟรี ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่าของตามบิลเท่านั้นรีบขอโทษขอโพยลุงจักรเป็นการใหญ่ ลุงจักรก็เลยด่าคนขับคนนั้นเสียงขโมงโฉงเฉงดังลั่นบ้านไปหมด ไอ้เสกเล่าว่าพ่อมันบ่นคนขับรถส่งของทำให้แกตะบะแตก ตั้งแต่นั้นลุงจักรก็เป็นลุงจักรคนเดิมขี้โมโหฉุนเฉียวคนด่าใครก็ตามแต่ทำให้แกไม่สบอารมณ์ แกเลิกเลี้ยงไก่ไปแล้วก็หันกลับมาเลี้ยงอีก แล้วเลี้ยงมากกว่าที่เคยเลี้ยงอีก แล้วไก่เหล่านั้นโตแกก็ยังเชือดไก่เล้านั้นมาแกงกินบ่อยๆแกบอกลูกเมียว่าเลี้ยงเอาไว้กินด้วย คนเชือดไก่ก็ตัวแกเองอะแหละบางทีไม่ได้เชือดนะไอ้เสกก็บอก กับคุณศักดาบอกว่าพ่อมันจับสองขารวบเอาหัวมันฟาดกับต้นมะม่วงเสียงพัวเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรื่องถอนขนได้ ได้ยินที่ไอ้เสกเล่าแล้วคุณศักดารู้สึกว่าพ่อมันนี่ช่างเป็นคนใจคอโหดร้ายเสียจริงๆไอ้เสกก็อยากจะให้พ่อมันมีนิสัยสงบสงบเหมือนก่อน แต่แกไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแกทำหนักข้อว่าเก่าถึงขนาดมีปากเสียงกับลูกค้าที่อู่ที่มาติมาว่าแกซ่อมรถให้เขาไม่ดี เสร็จแล้วก็เกือบจะวางมวยกัน พอมีปัญหาหลายๆรายเข้าเฒ่าแก่ก็เตือนแกให้ใจเย็นๆแกก็กลับบอกเฒ่าแก่ผมใจเย็นมามากแล้วใจเย็นมานานแล้วแต่ตอนนี้มันพอแล้วผมเอียนแล้ว เฒ่าแก่เดินหนีแกก็ตามไปใส่อารมณ์ด่าเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ก็หันมาบอกให้แกหยุดแกก็ไม่หยุดเฒ่าแก่ก็เลยบอกว่าเอาไว้ใจเย็นๆแล้วค่อยมาคุยกันนะแกก็กลับท้าเฒ่าแก่ต่อย เฒ่าแก่ก็ทนไม่ไหวก็พูดกับแกว่างั้นจะไปไหนก็ไปเลย เท่านั้นเองแกกราดเข้าไปจะชกเฒ่าแก่ คนในอู่เห็นว่าเรื่องมันจะลุกลามไปกันใหญ่ก็เข้าห้ามก็โดนแกชกต่อยพวกเขาหลายคนก็ช่วยกันจับแกพาตัวออกมานอกอู่ให้แกสงบใจแกก็ไม่ยอมสงบ ในที่สุดเขาต้องเรียกตำรวจมาพาตัวแกไป แกออกจากอู่แล้วไม่กลับเข้าไปทำงานที่นั่นอีกอ่ะไอ้เสกบอกว่าไม่รู้ว่าพ่อมันอายเขาหรือว่าโกรธเขามันก็ไม่รู้ไม่กล้าถาม ต่อมาก็ขายรถเก๋งเก่าๆคันที่แกเรียกว่าไอ้เศษเหล็กไป คันเก่านะสีดำ แล้วแกก็ซื้อคันใหม่สีน้ำเงินมาเครื่องไม่ค่อยดีแกก็ซ่อมจนใช้การได้ขับไปไหนมาไหนได้ แต่ไอ้เสกบอกว่ารถคันที่พ่อมันซื้อมานี่แม่ไม่อยากเข้าใกล้เจ้าของเดิมเขาตายไปแล้วกลัวเขาจะหวงรถ ที่พ่อซื้อมาก็เพราะเห็นว่ามันถูกมากแต่พ่อก็ใช้มันมาหลายเดือนก็ยังไม่เห็นมีอะไร ที่นี้อยู่บ้านไม่มีรายได้ลุงจักรก็เลยรับซ่อมรถอยู่กับบ้าน ก็ได้ลูกค้าแถวแถวบ้านแต่ว่าคนที่เขามีรถเนี่ยก็ไม่ค่อยจะกล้าพึ่งพาอาศัยแกเพราะชื่อเสียงด้านชวนทะเลาะของแกมันกระชอน จึงคนพากันเกรงกลัวไปหมด ที่บ้านแกไม่มีหมาแต่หมาบ้านอื่นชอบเข้าไปฉี่ไปขับตายสกปรกในบ้านแก แกก็เลยปล่อยให้มันเข้าบ้านเสร็จแล้วปิดประตูไล่เอาไม้ฟาดเสียขาแข้งหักสะโพกคลากลากขากระยอกกระแยก แกทำให้หมาใกล้ๆบ้านพิกลพิการไปหลายตัว แล้วพออยู่มาวันหนึ่งแกก็เกิดอุบัติเหตุ จนต้องพิการอย่างหมาบ้าง ป้าข้างบ้านเนี่ยอ่าพูดบอกว่าตอนที่ลุงจักรไปเห็นขุมนรกมานั้น นั่นแสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเตือนให้เปลี่ยนนิสัยใจคอสมัยแต่แกก็ยังคิดไม่ได้ไม่ยอมหยุด มาครั้งหลังนี้เขาก็เลยเอาซะจนพิการไปเลยถ้าขืนยังทำอีกทีเนี่ยคงตายแน่ๆเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ